ฝ่ายค้านยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าไปตรวจสอบชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ กรณีที่สังคมเคลือบแคลงสงสัย ว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรรักษาตัวนอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ โดยหากโรงพยาบาลตำรวจไม่ให้เข้าพื้นที่ ก็จะต้องสามารถชี้แจงเหตุผลกับสังคมได้ นายชัยชนะเดชเดโช สสพรรคประชาธิปัตย์
เวลาทานยาเนี่ยให้ทานยา
ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจ สภาผู้แทนราษฎร ยืนยัน จะเดินทางไปตรวจสอบที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจแน่นอน ว่านายทักษิณชินวัตรป่วยจริง
ครับเมื่อวานมติ วิปฝ่ายค้านก็ได้ออกมาแล้ว
และนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลจริงหรือไม่ ตามกำหนดการเดิม คือวันที่ สิบสอง มกราคม โดยขณะนี้กำลังรอหนังสือตอบกลับจากกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ
ภาพที่เห็นผมกับภาพท่านประธาน นะครับก็ไม่เสียเวลา
หากไม่ตอบรับก็ต้องแจ้งเหตุผลกลับมา
คือที่ผมได้แสดงภาพดังกล่าวเมื่อสักครู่นั้นนะครับ
ขณะที่โรงพยาบาลตำรวจต้องตอบสังคมให้ได้
ผมก็ไม่ได้หมายความว่า
ว่าเหตุใดกล้องวงจรปิดเสีย
น่าจะตอบได้ แต่อยู่ที่ว่า
และทำไมไม่มีงบประมาณการซ่อมแซม
เราต้องพิสูจน์ความจริงว่าที่ไหน
ส่วนกรณีกระแสข่าวการเตรียมเดินทางกลับไทยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้น
ส่วนภาพนี้นะครับที่ท่านประธานย้ำมาที่ภาพนี้ ก็คือภาพที่
อาจเป็นชนวนเหตุให้เห็นว่าสังคมมีสองมาตรฐาน
ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี หรือ